ถ้าเกิดเลือกได้ประสิทธิภาพมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นของลักษณะของที่เรามาเจอกันมากกว่าเนี่ยมันได้พลังและได้ความสัมพันธ์พูดคุยกันถ้าขอแนะนำก็ขอให้มาเจอนะครับ
ก็ออฟไลน์จะดีกว่าเพราะว่าได้มีเจอตัวเป็นๆกันแล้วก็มีการซักถามได้มีการพูดคุยกันนะครับ
ตอบโจทย์นะคะ พอได้มาเจอ น้องๆ มันจะได้แรงบันดาลใจ เพราะพี่คนหนึ่งถ้าไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือแรงบันดาลใจเนี่ยพี่จะขาดความมั่นใจ
ในวิดีโอกับตัวจริงคนละเรื่องครับ โอ้ฟูบอกเลย fulfill มันเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเยอะครับ
คนละความรู้สึกก่อน อย่างแรกพอในซูมเนี่ยเราแบบเวลาจะถามอะไรครับมันไม่ค่อยกล้าถาม แต่พอมาที่เนี่ยโค้ชให้เราถามไอ้เรื่องกล้าไม่กล้าเนี่ยลืมไปได้เลย
รู้สึกว่าการที่เรามาแบบเนี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเราสอบถามโค้ชได้แล้วก็โค้ชอ่ะไม่ได้อยู่ไกลมากเหมือนแบบอยู่หน้าจอมันคนละอารมณ์กันครับ ถ้าเรามานั่งเรียนอย่างเงี้ยผมว่ามันเข้าใจกว่า
คืออยากให้ทุกคนมา เพราะว่าการเรียนในห้องซูมกับเรียนสดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน พอเรามีปัญหานี่คือเราถามโค้ชได้เลย
ถ้าพี่ๆทุกคนนะครับมีโอกาสมาก็อยากให้มานะครับมาสัมผัสว่าโค้ชเขาเป็นยังไง หรือว่า context ของห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาแล้วกันครับ ผมแนะนำมากๆ คือมันต่างกับออนไลน์มากๆครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับผม